หลังจากเกิดปัญหาความรุนแรงในประเทศไทยโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคใต้มาอย่างยาวนานค่ะคุณผู้ชมในครั้งนี้อดีตนายกทักษิณชินวัตรมีการลงพื้นที่อีกครั้งนะคะเป็นการเจรจาและก็หวังว่าจะเกิดสันติภาพในประเทศไทยค่ะสำหรับเหตุการณ์ในครั้งนี้ค่ะคุณผู้ชมต้องบอกว่าทางด้านของอดีตนายกทักษิณชินวัตรนะคะก็มีการกำหนดค่ะว่าจะลงเยือนแดนภาคใต้นะคะก็จะประกอบด้วยจังหวัดนราธิวาสยะลาและปัตตานีนะคะโดยจะมีการเดินทางร่วมกันกับนายภูมิธรรมเวชยชัยค่ะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะรวมถึงทางด้านของพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมค่ะโดยการลงพื้นที่ในครั้งนี้นะคะคุณผู้ชมทางด้านของนายทักษิณเนี่ยก็จะลงไปปฏิบัติงานนะคะในฐานะที่เป็นที่ปรึกษาประธานอาเซียนค่ะเพื่อที่จะรับฟังปัญหาและนำข้อมูลมาประกอบการพิจารณาในการกำหนดแนวทางแก้ไขปัญหาในพื้นที่ค่ะต้องบอกว่าการลงพื้นที่ในครั้งนี้นะคะก็จะมีการประชุมค่ะร่วมกันกับกองทัพภาคที่สี่ส่วนหน้าและศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือสอบตนะคะเพื่อที่จะได้รับฟังแล้วก็กำหนดยุทธศาสตร์การแก้ปัญหาร่วมกันค่ะต้องบอกว่าในครั้งนี้นะคะถือเป็นครั้งแรกเลยค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่นายทักษิณเดินทางกลับจากต่างประเทศนะคะแล้วก็ต้องถือว่าชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยก็มีการแสดงความรู้สึกที่หลากหลายแล้วก็แตกต่างกันเช่นเดียวกันค่ะเพราะว่าการมาเยือนของนายทักษิณในครั้งนี้นะคะบางกลุ่มค่ะก็มองว่าเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้พัฒนาเศรษฐกิจและเสริมสร้างสันติสุขค่ะแต่ว่าในบางกลุ่มนะคะก็มีการบอกว่าอยากให้นายทักษิณมีการยอมรับความผิดพลาดของตนเองรวมถึงมีการแก้ไขปัญหาความไม่เป็นธรรมก่อนด้วยนะคะนอกจากนี้แล้วค่ะคุณผู้ชมต้องบอกว่าในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ อดีตนายกทักษิณชินวัตรเองเนี่ยก็มีการกล่าวขออภัยในความผิดพลาดในอดีต พร้อมทั้งมีการกำหนดไทม์ไลน์ค่ะ ที่จะยุติปัญหาความรุนแรงในพื้นภาคใต้ตรงนี้ โดยกำหนดว่าจะต้องจบภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หรือว่าปีหน้านั่นเองค่ะทีนี้การเกริ่นและก็เอ่ยอ้างวาจาแบบนี้ออกมานะคะ ก็เลยทำให้มีหลากหลายเสียงเช่นกันที่ถามว่าจะทำให้ปัญหาเหล่านี้จบลงได้อย่างไร และด้วยวิธีใดค่ะ ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมเรามาฟังกันดีกว่าค่ะ ทางด้านของดรชยานิต พูญญรัตน์ค่ะ อาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ ที่ได้แสดงความคิดเห็นต่อเรื่องราวในครั้งนี้นะคะต้องบอกว่าท่านก็มีการพูดถึงนะคะว่าการลงพื้นที่ในครั้งนี้เนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องที่ดี แต่ว่าคำถามที่สำคัญก็คือหลังจากที่มีการกล่าวขออภัยแล้วเนี่ย รัฐบาลและนายทักษิณในฐานะที่ปรึกษาประธานอาเซียนค่ะ จะมีการดำเนินแก้ไขปัญหาต่อไปอย่างไร ทั้งในเรื่องของการจัดสรรทรัพยากร การจัดการกับกฎหมายพิเศษที่มีการบังคับใช้อยู่ในพื้นที่นะคะ แล้วก็รวมถึงคดีความทางการเมือง แล้วก็มิติต่างๆเกี่ยวกับด้านของการพัฒนาด้วย ทีนี้นะคะต้องบอกว่าการจบปัญหาภายในปีหน้าของอดีตนายกทักษิณชินวัตรที่มีการกล่าวออกมาในที่นี้ มีคำถามที่สำคัญคือจะจบปัญหาอย่างไรค่ะ เพราะว่าต้องบอกว่าหลายคนนะคะก็อยากให้ปัญหาเรื่องนี้จบโดยเร็ว เพราะมีปัญหาเรื้อรังมายาวนานมาก แต่การจัดการในครั้งนี้ค่ะ ทุกคนมองว่าไม่อยากให้จบด้วยการปราบปรามเพราะสุดท้ายแล้วการปราบปรามเนี่ยจะทำให้เหตุการณ์ความรุนแรงเงียบสงบลง แต่ไม่ได้เป็นการแก้ไขปัญหาอย่างแท้จริงค่ะ เพราะปัญหานั้นยังคงอยู่ ปัญหาจะไม่ได้จบลง ไม่ได้หายไป ทีนี้ค่ะต้องบอกว่าในมุมมองของดรชยานิตนะคะ ก็มีการกล่าวว่าในความเห็นส่วนตัวเนี่ยมองว่าความรุนแรงของชายแดนใต้เกิดขึ้นตั้งแต่ในอดีตค่ะที่รัฐพยายามที่จะกดไม่ให้ผู้คนในพื้นที่แสดงความคิดเห็น ไม่ให้พูดในสิ่งที่อยากพูด ไม่ให้แสดงออกในสิ่งที่อยากแสดงออกนะคะ แล้วก็รวมถึงไม่ให้ฝันในสิ่งที่อยากจะฝัน ทีนี้ก็เลยกลายเป็นจุดชนวนค่ะ ที่ทำให้เกิดการใช้อาวุธขึ้นมา ก็เกิดขบวนการติดอาวุธเป็นจำนวนมากนะคะ ในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ด้วยก็ต้องถือว่าไม่มีการเข้าไปเจรจาหรือพูดคุยด้วยรัฐวิธีทางการเมืองที่เหมาะสมค่ะ นอกจากนี้นะคะคุณผู้ชม ทางด้านของทางด้านของดรเนี่ยก็มองว่ารัฐบาลเองเนี่ยควรจะเร่งดำเนินการแต่งตั้งค่ะ คณะพูดคุยสันติสุขจังหวัดชายแดนใต้ และรวมถึงต้องมีข้อเสนอการยกเลิกประกาศใช้พรกฉุกเฉินในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ค่ะโดยดรชยานิตนะคะก็กล่าวว่าขึ้นอยู่กับว่าในเรื่องของการยกเลิกตรงนี้คุณถามใคร เพราะถ้าเป็นการถามชาวมุสลิมค่ะ ชาวมุสลิมก็อยากจะให้ยกเลิก ไม่อยากให้มีการนำกำลังทหารเข้ามาไว้ในพื้นที่ ก็คือถ้านำกำลังทหารออกไปได้ก็จะเป็นการดี แต่ถ้าถามในมุมของพุทธศาสนิกชนนะคะ ก็ต้องถือว่าทุกคนก็จะมองว่าการมีทหารอยู่ในพื้นที่จะรู้สึกอบอุ่นใจมากกว่า รวมไปถึงอีกหนึ่งเรื่องค่ะคุณผู้ชม ในฐานะที่ดรชยานิตนะคะเป็นนักวิชาการที่อยู่ในเรื่องราวตรงนี้มานาน แล้วก็เห็นว่าปัญหาเรื่องนี้ยาวนานมากกว่า ยี่สิบ ปีด้วยค่ะ ก็เลยมองว่าการจัดการในเรื่องนี้มีความละเอียดอ่อนมากๆนะคะ และที่สำคัญ เรามีการใช้งบประมาณของประเทศชาติในเรื่องนี้นะคะ สูญเสียไปมากกว่า ห้าแสนล้านบาทแล้วค่ะ คุณผู้ชมตั้งแต่ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จนถึงปัจจุบันค่ะ ฉะนั้นต้องบอกว่าการเยือนลงพื้นที่แดนใต้ของอดีตนายกทักษิณชินวัตรในครั้งนี้ แม้จะมีการประกาศไทม์ไลน์ที่ชัดเจนว่าปัญหาต้องจบภายในปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แต่ก็เป็นการบ้านต่อไปค่ะ ว่าจะดำเนินการอย่างไรกันต่อ เพื่อให้เป็นการจัดการกับปัญหาอย่างครอบคลุม และจบปัญหาได้จริง คุณผู้ชมมองเห็นในเรื่องนี้อย่างไรกันบ้างคะ